บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณเทคครับผม
สวัสดีพี่กนกด้วยครับ
สวัสดีครับวันนี้คุณเทคมาแทนคุณธีระนะฮะเพราะคุณธีระนั้นเอ่อขอลาไปสักครึ่งวันนะฮะไป
ครับ
ไปพาครอบครัวไปที่โรงพยาบาลราชวิถี นะมีลูกไปด้วยนะครับในเช้าวันนี้นะครับแล้วก็ต้องกลับมาที่นี่ให้ทันประมาณสัก
อ๋อ อืม
สิบเอ็ดโมงวันนี้ก็เลยฝากคุณเทค ช่วยทำรายการเช้าข่าวเข้มนะฮะท่านผู้ชมที่ในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดเห็น คุณลุงคนหนึ่งนะครับอยู่แถวโรงพยาบาลราชวิถีงกงกเงินเงินก็โปรดอำนวยความสะดวกด้วย
คุณลุงเลยเหรอฮะ
คุณลุงฮะ
คุณลุงเลยนะฮะ
เขาห้าสิบแล้วนะทีละ
โอ้
เห็นหน้าตาเขาแบบเยาๆแบบเนี้ย
เออแต่ดูไม่ถึงจริงๆนะฮะ
เขาเขาเลขห้าแล้วนะฮะ
โอ้แต่พี่กนก
เขาเลขห้าแล้วก็เขาไปเขาเลยหลักสี่ไปอยู่คลองห้าแล้วฮะ
เผยในรายการอย่างนี้เลยฮะ <laughs>
นี่นะฮะอ้าวก็ตามที่โปรยข่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับมีข่าวอุบัติเหตุนะครับตอนสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนครับท่านผู้ชมฮะที่สระแก้วทางหลวงหมายเลขสามสิบสามถนนสุวรรณสอนอยู่ที่ตำบลห้วยโจดอำเภอวัฒนานครที่สระแก้วนะครับเกิดเหตุรถบรรทุกน้ำมันของบริษัทเอกชนนะครับเสียหลักครับตกข้างทางแล้วรถบรรทุกน้ำมันคันนี้ก็มีน้ำมันด้วยไม่ใช่ตีรถเปล่านะครับปรากฏว่าน้ำมันประมาณ สามหมื่น ลิตรนะครับทะลักท่วมแล้วก็เกิดเพลิงไหม้นะครับ เขาเสียหลักแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้านะฮะ
คนขับปลอดภัยนะทุกคน
ไปชนเสาไฟฟ้าข้างทางนะฮะ
ไงบ้างคะคุณ
นี่
ขออนุญาตรายงานส่วนกลางครับ
ห่างจากด่านตรวจหนองกุง
อ่ารับแจ้งเรื่องนี้เป็นเพลิง อ่ารถ
แล้วก็ด่านชั่งน้ำหนัก
บรรทุกน้ำมันยี่สิบสองล้อนะครับ
ไม่กี่ร้อยเมตรครับ